ดูท่านกกระแตแวดลูกนกกระแตแวด หนุนหมอนเนี่ยครับหมอน หมอนของขลังมันดูท่านอนมันซะก่อน เขาบอกว่าตาม ถ้าหาหมอนนกกระแตแวดได้นะ ตรงที่นกกระแตแวดนอนน่ะ หมอนอันนั้นน่ะโคตรขลังเลย ดูเถอะ ผมตามหาหมอนนกกระแตแวดได้เลยนะ ดูมันนอนเนี่ย อันนี้นกกระแตแวดประมาณ ประมาณสามวันได้มั้งครับเนี่ยสามสี่วัน แม่มันทิ้ง ก็ไม่กึไม่ถึงทิ้งหรอกครับเนี่ย แม่มันพามาหากินแล้วก็ปล่อยผมเห็นแล้วก็แฟนผมก็เลย จับมาแม่มันก็ได้แต่แต่เวทแต่เวทแต่เวทจักลูกมันจะกินอะไรก็ยังไม่รู้ผมว่าไม่รอดหรอกถ้าปล่อยมันใช้ชีวิตอยู่ในป่าอย่างงี้ ไม่โดนงูก็โดน เหยี่ยวกิน ผมว่านะ ฟีดฟีดอย่างงี้แม่มันปล่อยอย่างงี้ผมว่า ดูเถอะ ตัวเล็กนิดเดียวนั่นน่ะอย่างเงี้ยมันจะมันจะไปรอดนี่อย่างงี้ดูเถอะ ทำนี่ ผมว่าไม่ไม่เกินสามวัน ไม่รอดก็ตายถ้าสามวันไปแล้วก็อาจจะรอดอยู่ แต่ผมว่ามันจะ มันก็ซุกอยู่แถวนี้แหละคิดว่านะ คนละไส้เลย ไอ้สองตัวนี่ ใหญ่ละเปลี่ยนสีละหางออก ดูไอ้ตัวนี้เถอะมีมาเรื่อยๆบ้านผมนกแต่แวด แม่มันหลาย แม่มันก็ตะเวทแต่เวทแต่เวทแต่เวท ลูกมันก็ โดนงูกินมั่งโดนหนาวตายมั่งโดนฝน ไม่งั้นมันแผ่เต็มเขาไปแล้วครับยังกับนกพิราบยังกับนกไอ้ ถ้ามันตุ้มดีๆเหมือนนกขุมนะเพียบเลยครับ อันนี้มันไม่ตุ้ม เนี่ยดูเถอะตัวเล็กๆนกขุมมันยังพาลูกมันหาสุขหากินหาวิ่งตามอันนี้อะไรก็ไม่รู้ บินบอกคนอื่นแต่เวทแต่เวทแต่เวทแล้วปล่อยลูกมัน เนี่ยได้แต่ร้องฟีดฟีดฟีดแม่มันก็ไม่รู้จะพาลูกเขี่ยอะไร เนี่ยไอ้สองตัวเนี่ยตอนแรกหากินไม่เป็นนี่มันหากินเป็นแหละดูเถอะ นี่เดี๋ยวพี่มันก็จะพาน้องมันหากินแล้วเนี่ย เนี่ย ไม่ตีน้องมันด้วย มันคนละ มันคนละเผ่ากัน ไอ้สองตัวนี่นู่นห่างไปอีกห้ากิโล ที่ที่ได้มาไอ้นี่ก็เชิงจะตายละนี่สองตัวนี่เก่งเซ็งผอมหมดเรี่ยวหมดแรงเดิน ไม่ได้ละเป๋ละ ไอ้นี่ก็ตีดปีดปีดไปได้มาเมื่อเช้านี่ นะแม่มันก็ได้แต่ยินร้องเสียงใสจริงๆแต่เวทแต่เวท ลูกมันก็ จะโดนงูไล่กินอยู่แหละ แม่บ้านผมกำลังป้อนอาหารมัน มันชอบกินมาก ชอบกินจริงๆเลยครับปลวกนี่โบย อย่างชอบ ดูมันกินดูสิ กินทั้งคืนครับ แถมอบไฟต่างหาก มีไฟมันหลอดนึง
ไปดอน ซานติอาโกปิด มันต้องข้ามไปต่อ
ดูเถอะเขาเลี้ยงมา นี่มันเลี้ยงมาประมาณกี่อาทิตย์แล้วฮะ ฮะ อาทิตย์หนึ่งแล้วนี่ครับ นี่ได้อาทิตย์หนึ่งหางออกเลยนี่ ดูมันอย่างชอบเลย ลูกปวก
นายหนีชะตาไม่พ้นหรอกดอน ยังไงเราก็ต้องไปคุยกันทางใดทางหนึ่ง
ลูกปวกก็หัวอาหาร มันอยู่กับแม่มัน มันมี นกฝูงอื่นมากวนมัน ไม่งั้นมันตายไปแล้ว ถ้า แม่บ้านผมไม่เอามานี่ เริ่มหางออกแล้วล่ะ มีอย่างมีความสุขเลยครับ
ต้องหักหลังพี่น้องทรยศสัจจะ
มีทั้งแมลงตั้งหลายอย่าง มีความสุขเลยกินกันทั้งวันเลย เดี๋ยวดูการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปหน้าไปให้ดูเรื่อยๆ ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปสักอาทิตย์หนึ่ง อีกสักอาทิตย์หนึ่งผมก็จะทำอีกทีหนึ่ง ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร มันจะคุ้นมือไหมนกกระแตแวด เนี่ย หายากครับ ไม่ได้ไปขโมยแม่มานะ แม่มันทิ้ง โดนตัวอื่นมากวน ของมันอย่างนี้แหละ คู่ของมัน มันก็จะมันก็จะหากินอย่างนี้แหละครับเนี่ย ไปยืน หา